ขั้นตอนการเข้าหัว MC4 อย่างแรกเรามาดูเครื่องมือก่อนนะครับตัวแรกก็คือคีมย้ำนะครับสำหรับย้ำหัวนะ ต่อมาคือคีมปอกนะครับสำหรับปอกสาย นะครับ ต่อมาคืออุปกรณ์สำหรับไข MC4 นะครับผมหรือขันนั่นเอง แล้วก็คีมตัดนะครับ แล้วก็หัว MC4 นะครับจะมี2ฝั่งนะครับเอามาดูฝั่งแรกก่อน นะฝั่งแรกนะครับผมตัวเนี้ยนะครับจะเป็นตัวเมียนะครับผมเรียกว่าตัวเมียนะครับ ถึงมันจะนะครับ ยืดออกมาอย่างนี้คล้ายๆตัวผู้แต่จริงๆเป็นตัวเมีย เพราะว่าด้านในนะครับมันจะเป็นรู นะครับแบบนี้ใช้คู่กับหัวนะครับหัวย้ำแบบนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับซึ่งมันจะรูใหญ่ นะครับรูใหญ่ รูใหญ่ นะครับเราจะใส่เข้าไป แต่ต้องผ่านการย้ำก่อนนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ในเมื่อตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวผู้นะฮะหัวจะเล็กกว่านะครับ ตัวผู้หัวจะเล็กกว่า นะครับ จะใช้คู่กันแบบนี้นะครับ อันนี้หัวตัวผู้นะครับ อาจจะให้เทียบให้ดูนะครับ ขั้นแรกคือห้ามเข้าผิดเด็ดขาดเลยนะครับ มาดูหัวตัวผู้กับหัวตัวเมียฮะ สังเกตดูเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ย เห็นไหมครับว่า ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นตัวเมียนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยเป็นตัวผู้ นะครับ ตัวผู้จะเล็กกว่าตัวเมียนะครับเวลาใส่จะเป็นแบบนี้ เข้าไปแบบนี้ เดี๋ยวต้องเข้าหัวก่อนนะครับด้านในจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้น นะครับจำไว้เลยว่าห้ามเข้าผิดนะครับ ตัวเมียนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับ จะคู่กับ ตัวนี้ ตัวเมีย จับคู่ให้ถูกก่อนนะครับ ส่วนตัวเล็กนะครับรูเล็ก นะเป็นตัวผู้นะครับ คู่ตัวนี้ อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปอกสายกันนะครับผม ใช้คีมปอกในการปอกสายนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาหัวนะครับ อันนี้เป็นหัวตัวเมียนะครับผมคู่กันนะครับ เปิดฝานะครับออกมา ใส่ ให้เรียบร้อย นะครับ และเอาไปวางนะครับเข้าหัว เดี๋ยวหยุดก่อนนะครับผมขอซูมดูก่อน แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้คีมย้ำนะครับผม นะครับ ย้ำเข้าไป บีบให้แน่นนะครับผม ลองดึงดูด้วยนะครับว่าหลุดไหม ไม่หลุดนะเสร็จแล้วเราก็ทำการใส่เข้าไปใน หัวนะครับผมหัว MC4 นะ มันจะมีเสียงดังกึกนะครับเสร็จแล้วก็ นะครับล็อกให้เรียบร้อย นะ เสร็จแล้วครับหนึ่งหัว อันนี้คือตัวเมียนะครับผม แล้วก็อย่าลืมสำคัญเลยนะครับผมต้องล็อกด้วยนะครับตัวนี้ตัวไข MC4 ไขให้แน่นนะครับ มันจะมีเป็นคู่นะครับ ตัวหนึ่งจับแล้วก็ตัวหนึ่งหมุนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ลองดึงด้วยนะครับ ว่า ได้ไหมโอเค เรียบร้อยฮะ ต่อไปครับผมอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกหัวหนึ่ง อีกหัวหนึ่งจะเป็น หัวนะครับ ตัวผู้นะครับผม เมื่อกี้เราเข้าตัวเมียเสร็จแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมเขาใช้ครีมปอกให้เรียบร้อย นะครับ นะครับ แล้วเข้ากับหัวนะ เข้าให้ถูกหัวนะครับผม และย้ำครับ ให้แน่น บีบให้แน่นครับผม นะครับ แล้วก็เสียบหัวนะครับผม ดันให้สุดนะครับ แล้วก็ล็อก แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมไขให้แน่นนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับการเข้าหัว MC4 นะครับ หัวท้าย นะครับ จำไว้นะครับผม ฝั่งนี้นะครับผมจะเป็นฝั่ง ตัวเมียนะครับ ด้านในก็ใช้กับหัวที่เป็นรูใหญ่นะครับ ส่วนอีกฝั่งนึงนะครับผมจะเป็นฝั่งตัวผู้ นะด้านในก็จะเป็นหัว แบบนี้นะครับรูเล็ก เรียบร้อยครับการเข้าหัว MC4